สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ โชคกมลนะครับ วันนี้จะมา อัปเดตทุ่งนาภาคอีสาน นะครับ วันนี้มีแต่ความแห้งแล้งนะครับ กับแดดร้อนอบอ้าว แล้วก็ลมลมก็ลมแห้งแล้งไม่ใช่ลมฝนนะครับ นะครับลมแห้งแล้ง จะไป เอางัวเข้าร่มครับแดดร้อน มากๆเลยสุดยอดกับแดด วันนี้ เมื่อวานนี้ไม่แดดเท่าไหร่วันก่อนสองสามวันที่ผ่านมานี่ ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ รู้สึกว่าแดดแรงกว่าทุกๆวัน ไปดูงัวผมครับ ผมจะเอางัวผม ออยู่ในร่มมันจะเข้าร่ม มันจะเข้าร่ม งัวนี้ไม่ค่อยกลัวแดดนะครับ ก็มีร่มอยู่นะครับ นี่ผมผูกไว้ จะจูงงัวผมมาเข้าร่ม นี่ครับตัวนั้นตัวนั้นยืน นี่ก็ยืน นี่ครับเดินกลับไปกลับมาในร่องข้าวโพดเลยครับ มีร่มอยู่นะครับแต่มันไม่เข้านะครับ นี่ตัวแม่ครับ ตัวแม่นี่อยากเข้าร่ม นี่ครับเสาหับหับครับ มันร้อนมันร้อน นี่คือ ป่าข้าวโพดครับ ยาก็มีเยอะแยะครับแต่ไม่กินมันอิ่ม ตาจะมันอิ่ม มาย้ายงัวเข้าร่มครับแดดร้อนสุดยอด นี่ครับ ร้อนจริงๆนะครับ ร้อนอบอ้าวมากเลย นี่ครับ เราจะไล่งัวผมไปอยู่ในร่มนะครับ ไม่มีร่มครับ มาตรงนี้ วันนี้งัวอิ่มครับ นี่ครับว่ามันจะเดินไปไหน จูงมาเข้าร่มครับอยู่ในร่ม แดดมันร้อน นี่ครับร่ม มาอยู่ในร่มครับ เข้ามาเข้ามา มา ก็จะผูกมันไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับมันอยู่ในร่มนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ